กฎหมายในเวสเทอรอสมีหลายข้อที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นกฎความสงบสุขของกษัตริย์ กฎหมายแม่ม่าย กฎการใช้สิทธิพรากพรหมจรรย์ กฎหมายเหล่านี้มีที่มายังไง ใครเป็นคนกำหนด ต้องมีเสียงข้างมากตัดสินหรือเปล่า คลิปนี้จับจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันค่ะ ตอนแรกเลยที่เอกอนผู้พิชิตเริ่มบุกเข้ามาเพื่อยึดครองเวสเทอรอส แผ่นดินเวสเทอรอสยังแบ่งเป็นเจ็ดอาณาจักรอยู่นะคะ ซึ่งแต่ละอาณาจักรเขาก็มีกฎหมายแล้วก็การปกครองของตัวเอง ซึ่งพอเอกอนยึดครองได้สำเร็จแล้ว เขาก็ประกาศอนุญาตให้แต่ละอาณาจักรใช้กฎหมายเดิมของตัวเองได้ ยกเว้นเอาไว้หนึ่งอย่างที่ทุกอาณาจักรจะต้องทำตาม นั่นก็คือ King's Peace หรือว่าความสงบสุขของกษัตริย์ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนการพิชิตเวสเทอรอส ลอร์ดของแต่ละแคว้นก็ทำสงครามกระทบกระทั่งกันอยู่เป็นประจำ ผู้คนต้องบาดเจ็บล้มตายสูญเสียกันจนเป็นเรื่องปกติ หลังการพิชิตเอกอนที่ต้องการจะรวบรวมอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียว ก็ประกาศให้ทุกคนยึดหลักความสงบสุขของกษัตริย์เป็นลำดับแรก ถ้ามีใครทำสงครามโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกษัตริย์ ให้ถือว่าเป็นกบฏและก็เป็นศัตรูกับบัลลังก์เหล็ก กฎข้อที่สองที่เอกอนอนุมัติก็คือ the right of pit and gallows ค่ะ คำว่า pit and gallows เนี่ยแปลตรงๆก็คือบ่อน้ำแล้วก็ที่แขวนคอนักโทษนะคะ เป็นระบบการลงโทษแบบโบราณ ก็คือถ้าเกิดว่ามีคนทำผิด เราสามารถที่จะตัดสินให้คนผิดถูกถ่วงน้ำในบ่อ หรือว่าถูกแขวนคอก็ได้ อย่างที่เคยเล่าไปในคลิปการเลือกตั้งและก็การปกครองระบอบศักดินาไปนะคะ ว่าเวสเทอรอสเนี่ยจะแบ่งการควบคุมตามพื้นที่ The right of pit and gallows เนี่ยหรือว่าสิทธิการตัดสินโทษที่เอกอนมอบให้ ก็จะหมายถึงว่าลอร์ดคนไหนที่ปกครองพื้นที่ไหน ลอร์ดคนนั้นก็จะมีหน้าที่ตัดสินข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆ ลอร์ดตัวเล็กตัวอย่างเช่นอัมเบอร์เนาะก็อาจจะตัดสินข้อพิพาทระดับชาวบ้าน ลอร์ดที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอย่างสตาร์กก็จะต้องตัดสินข้อพิพาทระหว่างเมืองต่างๆในแคว้นของตัวเอง ซึ่งถ้าลอร์ดตัวเล็กตัดสินไม่เข้าข้างเรา เราก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ให้ลอร์ดที่ใหญ่ขึ้นไปอีกช่วยตัดสินอีกครั้งก็ทำได้ค่ะ โดยจะตัดสินกันยังไงเนี่ยเอกอนก็ปล่อยให้ลอร์ดมีอำนาจเต็มที่นะคะ โดยที่ขอให้คำนึงถึงแค่สิ่งเดียว นั่นก็คือกฎข้อแรกค่ะ ความสงบสุขของกษัตริย์นั่นเอง กฎหมายอีกสองข้อที่น่าสนใจก็คือกฎหมายที่ชื่อว่า Rule of Thumb กับ Rule of Six ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยมีอยู่ว่า ควีนเรนิส น้องสาวแล้วก็ภรรยาของเอกอนผู้พิชิตเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับเด็กแล้วก็ผู้หญิงมากๆนะ ได้อนุญาตให้ชาวบ้านมาร้องทุกข์ที่เอกอนฟอร์ด แล้วก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะ ถูกพาตัวมาด้วยข้อหาทุบตีภรรยาจนตาย พี่ชายของภรรยาที่ตายไปอ่ะต้องการจะให้ชายคนนี้ถูกลงโทษ แต่ฝ่ายสามีก็บอกว่าเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายทุกอย่างที่จะลงโทษภรรยาของตัวเอง เพราะไปเจอว่าภรรยาอยู่บนเตียงกับผู้ชายคนอื่น แล้วก็บอกว่าไม้ที่ตัวเองใช้ตีภรรยาเนี่ยหนาไม่ถึงนิ้วโป้งด้วยซ้ำ แล้วก็ยังเอาไม้นั้นออกมาโชว์ด้วยนะ แต่พอควีนเรนิสถามว่าตีไปกี่ครั้ง ตัวสามีเองกลับตอบไม่ได้ พี่ชายของภรรยาที่เสียชีวิตก็เลยบอกว่าตีไปเป็นร้อยครั้งเลย ควีนเรนิสก็ปรึกษากับเหล่าเมสเตอร์และเซปตันก่อนจะตัดสินค่ะ เรนิสตัดสินว่าภรรยาที่นอกใจสามีทำผิดต่อเทพทั้งเจ็ดที่สร้างผู้หญิงมาให้ซื่อสัตย์และเชื่อฟังสามี จึงสมควรแล้วที่จะถูกลงโทษ เมื่อทวยเทพมีทั้งหมดเจ็ดหน้า ดังนั้นการลงโทษจึงไม่ควรเกินหกครั้ง ยกเว้นครั้งที่เจ็ดไว้ให้สำหรับเทพแปลกหน้านะคะ ซึ่งก็หมายถึงความตาย ดังนั้นการตีภรรยาตัวเองหกครั้งแรกนั้นน่ะถูกกฎหมาย แต่ที่เหลืออีกเก้าสิบสี่ครั้ง ถือว่าเป็นการดูหมิ่นทวยเทพและมนุษย์ ดังนั้นสามีคนนี้จึงควรได้รับบทลงโทษในแบบเดียวกัน ตั้งแต่นั้นมากฎหมายที่เรียกว่า Rule of Six หรือว่ากฎแห่งหก ก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินต่างๆ ร่วมไปกับ Rule of Thumb หรือว่ากฎแห่งนิ้วโป้งด้วย สรุปนะคะ ชายคนนี้ก็ถูกลงโทษโดยให้พี่ชายของภรรยาใช้ไม้ที่ไม่ใหญ่กว่านิ้วโป้ง ตามกฎแห่งนิ้วโป้งนะ ฟาดไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ ครั้ง ตามกฎแห่งหกค่ะ จริงๆแล้ว Rule of Thumb เนี่ยมันมีเรื่องเล่ามาจากประเทศอังกฤษนะคะ เรื่องก็คล้ายๆกับเรื่องที่ลุงจอร์จเล่าเนี่ยแหละ แต่เปลี่ยนจาก Queen Rhaenys เป็นผู้พิพากษาคนหนึ่งที่อนุญาตให้ผู้ชายทุบตีภรรยาของตัวเองได้ ถ้าไม้ที่ใช้เนี่ยไม่ใหญ่เกินนิ้วโป้ง แต่เรื่องนี้เขาพิสูจน์กันมาแล้วว่าเป็นแค่เรื่องเล่าไม่ได้เป็นความจริงค่ะ ส่วนคำว่า rule of thumb ก็มีการใช้ในปัจจุบันจริงๆนะคะ ก็เป็นภาษาทั่วไป มักจะใช้กับเรื่องที่เป็นการกะประมาณคร่าวๆ ไม่ได้จำเป็นต้องเป๊ะมากนะ เหมือนกับขนาดของไม้เนี่ยแหละ หรือว่าอาจจะพูดถึงเรื่องที่เป็นความรู้ทั่วไป เช่นแบบคนเราเนี่ยควรจะกินข้าววันละสามมื้อนะ เป็น rule of thumb อะไรประมาณนี้ค่ะ ควีนทาร์แกเรียนแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ นอกจากเรนิสแล้วก็ยังมีควีนอาลิแซนภรรยาของคิงเจเฮริสที่หนึ่งอีกคนหนึ่งที่ strong มากๆ มีส่วนช่วยในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายให้เอื้อประโยชน์ต่อผู้หญิงที่ถูกกดขี่จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดสงครามใน House of the Dragon ไม่นานมากนะคะ จริงๆแล้วควีนอลิแซนเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย แต่เธอก็มีอิทธิพลต่อคิงเจเฮริสมากๆ ควีนอลิแซนเป็นผู้หญิงที่ฉลาด อ่านหนังสือเยอะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆให้กับคิงเจเฮริส เพราะฉะนั้นเวลาเธอพูดอะไร คิงเจเฮริสก็มักจะฟังค่ะ กฎหมายข้อแรกที่ควีนอลิแซนเปลี่ยนแปลงเรียกว่า Widow's Law หรือว่ากฎหมายแม่ม่าย ตอนที่ควีนอลิแซนจัดตั้งสภาสตรีที่เกาทาวน์แล้วก็ที่ประตูแห่งดวงจันทร์ ควีนอลิแซนก็ได้ยินเรื่องความลำบากของเหล่าแม่ม่าย ก็คือว่าปกติแล้วในช่วงเวลาที่สงบสุขนะคะ ผู้ชายก็มักจะมีอายุยืนยาวกว่าภรรยาของตัวเอง ที่มักจะตายจากการคลอดลูก ซึ่งพอภรรยาตายแล้ว ตัวสามีเองก็มักจะแต่งงานใหม่ และภรรยาใหม่คนนี้ก็มักจะถูกลูกๆของภรรยาเก่าเกลียด พอสามีตาย ถ้าภรรยาใหม่กับลูกๆเนี่ยไม่มีความรักใคร่ชอบพอกันก็คือไม่ถูกกันเนี่ยนะ ลูกๆก็มักจะขับไล่ภรรยาคนใหม่ให้ออกจากบ้านไป ต้องมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก หรือว่าถ้าเป็นกรณีของพวกลอร์ด ลูกๆของลอร์ดก็อาจจะยึดรายได้ ยึดอภิสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงคนรับใช้ จนทำให้เธอกลายเป็นแค่ผู้อยู่อาศัย ควีนอลิแซนรับรู้เรื่องราวความลำบากเหล่านี้นะคะ แล้วก็เอาไปเล่าให้คิงเจเฮริสฟังค่ะ คิงเจเฮริสก็เลยประกาศใช้กฎหมายแม่ม่าย โดยที่เนื้อหามีอยู่ว่าให้ลูกคนโตได้รับสิทธิ์รับมอบตำแหน่งและมรดกเหมือนเดิม แต่บังคับให้ทายาทต้องดูแล support ให้แม่ม่าย เหมือนกับตอนก่อนที่รุ่นพ่อจะตายด้วย ภรรยาม่ายของลอร์ดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภรรยาคนที่สอง สาม สี่ หรือว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็จะต้องไม่ถูกไล่ออกจากปราสาท หรือว่าถูกยึดคนรับใช้ ถูกยึดเสื้อผ้าหรือว่ารายได้ใดๆ กฎหมายข้อนี้ก็ยังห้ามไม่ให้ผู้ชายตัดขาดพ่อลูกกับลูกที่เกิดจากภรรยาคนแรก เพื่อที่จะมอบที่ดินตำแหน่งทั้งหมดให้กับลูกที่เกิดกับภรรยาคนถัดๆไปด้วยค่ะ กฎหมายข้อที่สองที่ควีนอลิแซนจัดการนะคะ ก็คือ Right of the First Night สิทธิ์แห่งคืนแรก หรือก็คือสิทธิ์แห่งการพรากพรหมจรรย์ค่ะ ในระหว่างการเดินทางเยี่ยมราษฎรของเจเฮริสและก็อลิแซนครั้งหนึ่ง อลิแซนก็ได้เดินทางไปยัง Castle Black ที่ The Wall เพื่อเยี่ยมเหล่า Night's Watch โดยที่คิงเจเฮริสไม่ได้ไปด้วย แล้วก็บอกกับผู้บัญชาการของหน่วย Night's Watch ว่าตัวเองอยากจะพูดคุยเพื่อคลายทุกข์ให้กับผู้หญิงแห่งแดนเหนือบ้าง ลอร์ดเบอร์ลี่ที่เป็นผู้บัญชาการตอนนั้นก็บอกว่าที่กำแพงเนี่ยไม่มีผู้หญิงหรอก แต่ควีนอลิแซนก็ไม่ยอมง่ายๆค่ะ ยืนยันที่จะคุยกับผู้หญิงให้ได้ ลอร์ดเบอร์ลี่ก็เลยต้องบอกว่ามีหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ใกล้กับ Castle Black อยู่หมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าโมลส์ทาวน์ แต่ว่าหมู่บ้านนี้จะไม่ได้มีผู้หญิงทั่วๆไป มีแต่โสเภณี แล้วก็เป็นเมืองที่ Night's Watch บางคนเนี่ยไปหาคู่นอน ควีนอลิแซนก็ตอบว่าได้เลยสบายมาก และแล้วเธอก็ได้ไปจัดการประชุมสภาสตรีอีกครั้งหนึ่ง โดยที่มีผู้ร่วมประชุมเป็นโสเภณีแห่งโมลส์ทาวน์ค่ะ พอกลับมาถึงที่ King's Landing อลิแซนก็รีบเสนอเรื่องที่เธอได้ยินมาจากโมทาวให้กับสภาเล็กฟัง อลิแซนเล่าว่าเธอได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งอายุพอๆกับอลิแซนเนี่ยแหละ พ่อของเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นช่างตีเหล็ก และเมื่อเธออายุได้สิบสี่ปี พ่อของเธอก็ยกให้เธอแต่งงานกับเด็กฝึกงานตีเหล็กคนหนึ่ง เด็กสาวก็ชอบชายหนุ่มคนนี้นะคะ แล้วชายหนุ่มก็ชอบเธอเช่นกัน ทั้งสองก็แต่งงานกันค่ะ แต่ยังพูดคำสาบานตนไม่ทันจะจบเลย ลอร์ดผู้ปกครองก็บุกมาที่งานแต่งงานพร้อมกับทหาร เพื่อจะทวงสิทธิ์แห่งคืนแรก ลอร์ดคนนั้นพาตัวเธอไปที่หอคอย แล้วก็ระบายราคะกับเธอ แล้วก็ค่อยคืนเธอให้กับสามีในวันรุ่งขึ้น แต่พรหมจรรย์ของเธอเนี่ยถูกพรากไปแล้ว พร้อมๆกับความรักที่ชายหนุ่มคนนั้นมีให้กับเธอ เขาไม่สามารถจะลุกขึ้นสู้กับลอร์ดคนนั้นได้เพราะว่ากลัวตาย เขาก็เลยลุกขึ้นตบตีภรรยาตัวเองแทน เมื่อเขารู้ว่าภรรยากำลังอุ้มท้องของลอร์ดคนนั้น เขาก็ทุบตีจนเธอแท้ง หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยเรียกเธออย่างอื่นเลยนอกจากคำว่านางสำส่อน จนในที่สุดหญิงสาวก็ตัดสินใจว่าถ้าจะต้องถูกเรียกว่าสำส่อนแบบนี้ ก็ขอไปใช้ชีวิตเป็นโสเภณีเลยก็แล้วกัน เธอย้ายไปอาศัยอยู่ที่โมทาวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างพังๆไปวันๆนะ ในขณะที่เด็กสาวที่แต่งงานในหมู่บ้านอื่นๆ ก็ยังถูกลอร์ดไปทวงสิทธิ์แห่งคืนแรกไปเรื่อยๆค่ะ อลิแซนก็ตกใจมากนะคะที่ได้ยินเรื่องนี้ เธอก็ยังไปได้ยินเรื่องในทำนองเดียวกันนี้ในเมืองอื่นๆอีก คือจริงๆแล้วอลิแซนเคยได้ยินเรื่องสิทธิ์แห่งคืนแรกอยู่แล้วแม้แต่ในดราก้อนสโตนบ้านของทาร์แกเรียนเองก็มีนะ แต่อลิแซนคิดว่าเป็นเรื่องเก่าโบราณหลายร้อยปีแล้วไม่คิดว่าจะยังมีอยู่ในสมัยของเธอ อลิแซนก็เลยขอร้องให้เจเฮริสแล้วก็สภาเล็กเนี่ยช่วยยกเลิกสิทธิ์นี้ให้ด้วย ทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบทันทีค่ะ ลอร์ดในสภาเล็กต่างก็ขยับตัวแล้วก็จ้องหน้ากันอย่างอึดอัดนะ จนในที่สุดเจเฮริสก็พูดขึ้นด้วยความเห็นใจแต่ก็ฝืนๆนะคะว่าสิ่งที่อลิแซนต้องการเป็นไปได้ยาก เพราะเมื่อกษัตริย์เข้าไปยุ่งกับสิทธิ์ต่างๆของลอร์ดแล้ว พวกลอร์ดก็มักจะไม่พอใจจนอาจจะกลายเป็นการก่อกบฏไปเลยก็ได้ อลิแซนก็ตอบว่าให้ลองนึกดูถึงคืนที่เจเฮริสและอลิแซนแต่งงานกัน ถ้าเจเฮริสเป็นช่างตีเหล็กและอลิแซนเป็นหญิงซักผ้า และอยู่ดีๆมีลอร์ดคนหนึ่งมาเอาตัวอลิแซนไป แล้วก็พรากพรหมจรรย์ของเธอในวันที่ทั้งสองสาบานตน เจเฮริสจะทำยังไง เจเฮริสก็ตอบว่าข้าจะฆ่ามัน แต่ข้าไม่ใช่ช่างตีเหล็ก อลิเซนก็บอกว่าช่างตีเหล็กก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกัน ชายขี้ขลาดที่ไหนที่จะยืนมองให้ชายอื่นมาพรากภรรยาของตัวเองไป เราคงไม่อยากจะเห็นช่างตีเหล็กฆ่าหลอร์ดทั้งหลายหรอก แล้วเธอก็พูดกับ Grand Maester เบนิเฟอร์ว่ากากอนโคเฮริสก็ตายจากการถูกฆ่าเพราะไปใช้สิทธิ์แห่งคืนแรกเหมือนกัน อันนี้ขอเล่าคั่นหน่อยนะคะ คือมีลอร์ดอยู่คนนึงเนี่ยชื่อว่ากากอนโคเฮริสเป็นลอร์ดแห่งฮาเรนฮาวในริเวอร์แลนด์ถูกเรียกขานว่ากากอน the Guest หรือว่ากากอนถนัดเป็นแขก เพราะว่าชอบไปร่วมงานแต่งงานทุกงานในที่ดินของตัวเอง แล้วก็ชอบไปเคลมสิทธิ์แห่งคืนแรกกับเจ้าสาวทุกคน คือไม่มีแขกคนไหนมาแล้วแบบไม่เป็นที่ต้อนรับเท่ากับคนคนนี้แล้วแหละ นอกจากนี้กากอนนะคะก็ยังเอาภรรยาแล้วก็ลูกสาวของคนรับใช้มาปรนเปรอตัวเองด้วย คือเกลียดกันทั้งเมืองอะว่างั้นเถอะ พ่อของหญิงสาวคนหนึ่งที่กากอนเคยไปเรียกว่าให้เกียรตินะ ก็เลยเปิดประตูต้อนรับศัตรูให้เข้ามาในฮาเรนฮาว และศัตรูคนนั้นก็ลากกากอนออกจากเตียงไปเข้าป่า เฉือนอวัยวะเพศออกโยนให้หมากิน ถึงแม้ปราสาทฮาเรนฮาวจะแน่นหนาไร้พ่าย ใครก็บุกไม่ได้ยังไงก็ตาม ถ้าหลอดทำตัวไม่ดีซะจนคนในเองมีความแค้น ประตูปราสาทก็ถูกเปิดออกให้คนนอกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ พออลิแซนพูดไปถึงกากอนนะคะ เบนิเฟอร์ก็ยอมรับว่ามีหลอดหลายคนต้องตายเพราะถูกฆ่าจากสาเหตุเดียวกันก็คือไม่พอใจนะ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เพราะว่ากลัวว่าจะกลายเป็นตัวอย่างให้คนอื่นทำตาม ทีนี้เดี๋ยวจะโดนแก้แค้นกันไปหมด อลิแซนก็เลยสรุปว่าสิทธิ์แห่งคืนแรกเนี่ยเป็นการฝ่าฝืนความสงบสุขของกษัตริย์ ฝ่าฝืนความต้องการของเด็กสาวแล้วก็สามีของเธอ ตัวภรรยาของลอร์ดเองก็คงไม่พอใจ ระหว่างที่สามีออกไปหาความสุขกับหญิงอื่น หญิงสูงศักดิ์เหล่านี้ก็น่าจะต้องนั่งเย็บผ้า ร้องเพลง สวดมนต์ แต่ถ้าหากเป็นตัวอลิแซนเองเนี่ย เธอจะสวดภาวนาให้สามีตกจากหลังม้าคอหักตายระหว่างทางกลับบ้านซะเลย คิงเจเฮริสก็ยิ้มค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังคงอึดอัดอยู่นะ เจเฮริสก็บอกว่าสิทธิ์แห่งคืนแรกเนี่ยเป็นสิทธิ์โบราณที่มาพร้อมกับตำแหน่งลอร์ด แล้วก็สิทธิ์การตัดสินใจในการจัดการเรื่องราวต่างๆในที่ดินของตัวเอง เป็นประเพณีของลอร์ดที่อาศัยอยู่ในแดนเหนือ ถึงแม้อลิแซนจะพูดถูก แต่บางทีก็ควรจะปล่อยให้มังกรที่หลับอยู่นอนต่อไป อลิแซนก็สวนทันทีเลยว่า พวกเราต่างหากที่เป็นมังกรที่หลับอยู่ พวกลอร์ดที่ต้องการจะเคลมสิทธิ์เนี่ยไม่ต่างอะไรกับหมาเท่านั้นเอง ทำไมต้องมาปลดปล่อยความใคร่ของตัวเองกับหญิงสาวที่เพิ่งจะสาบานรักกับผู้ชายอีกคน ไม่มีภรรยาเป็นของตัวเองกันนึกไง หรือว่าหาโสเพณีไม่ได้ หรือไม่มีแม้แต่มือเป็นของตัวเอง อลิแซนก็นางก็แซบตลอดนะคะ ลอร์ดแมสซี่นะคะก็พูดขึ้นมาว่าเรื่องของสิทธิ์แห่งคืนแรกมันมากกว่าความใคร่ เป็นธรรมเนียมโบราณตั้งแต่ก่อนชาวอันดาวจะเข้ามาในเวสเทอรอสแล้วนะ ก็คือสิทธิ์เนี้ยเก่าแก่กว่าศาสนา The Faith ซะอีก แล้วก็น่าจะมีประวัติยาวนานไปจนถึงยุครุ่งอรุณ พวก First Men เป็นเผ่าป่าเถื่อนเหมือนกับพวกคนเถื่อนเหนือกำแพง คนเหล่านี้เนี่ยจะติดตามผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น ลอร์ดและกษัตริย์ของพวกเขาก็คือนักรบ และทุกคนก็หวังจะให้ลูกชายของตัวเองเป็นนักรบด้วยเช่นกัน การที่ผู้กล้าเลือกที่จะมอบเมล็ดพันธุ์ให้กับหญิงสาวในคืนแต่งงานของเธอ ก็เหมือนกับเป็นการให้ของขวัญ และถ้าหญิงสาวคนนั้นตั้งท้องลูกของผู้กล้าก็ยิ่งดีค่ะ ตัวสามีเองก็จะได้รับเกียรติให้เลี้ยงดูลูกชายของวีรบุรุษเปรียบเสมือนลูกของตัวเอง อลิเซนไม่ทนค่ะ ตอบว่าก็จริงเมื่อหมื่นปีที่แล้วนะ แต่ว่าชายที่มาอ้างสิทธิ์ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่วีรบุรุษ แต่เป็นชายแก่ ชายอ้วน นิสัยโหดร้าย เป็นนักข่มขืน ผิวหนังก็เต็มไปด้วยสะเก็ด แล้วก็แผลเป็นแบบอีอ่ะ เป็นหลอดที่ไม่เคยอาบน้ำมาครึ่งปี คนมีผมมันเยิ้ม มีเห็บเหา นี่น่ะเหรอ ชายผู้แกร่งกล้าของท่าน ข้าฟังหญิงสาวเหล่านี้มา ไม่มีใครสักคนรู้สึกเหมือนได้รับพรเลย แค่ฟังก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะคะ ไม่เต็มใจก็แย่แล้ว ยังต้องมาเจอเห็บเจอเหาอีกแล้วเนี่ย Grand Maester Bennifer ก็พูดขึ้นมาบ้างว่า ชาวอันดาวไม่เคยมีธรรมเนียมนี้ในอันดาลอส ตอนที่พวกเขามาถึงเวสเทอรอส แล้วก็ยึดครองอาณาจักรจากพวก First Men เนี่ย ชาวอันดาวก็พบกับประเพณีนี้ แล้วก็เลือกที่จะคงเอาไว้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้ชายเป็นใหญ่ไงเนาะ อะไรที่เอื้อประโยชน์ต่อผู้ชายเขาก็คงเอาไว้นั่นแหละ เซปตันบาร์ตเป็นคนออกตัวสนับสนุนอลิแซนค่ะ เขาบอกเจเฮริสว่าพวก First Men อาจจะทำตามธรรมเนียมนี้จริง แต่ว่าพวกเขาอ่ะสู้ด้วยดาบทองสำริด แล้วก็รดน้ำต้นเวลวูดด้วยเลือด พวกเราไม่ใช่คนเหล่านี้อีกแล้วนะ เราไม่ป่าเถื่อนแล้ว เราควรจะจบประเพณีนี้ได้ไปเสียที อัศวินทั้งหลายก็สาบานตนจะปกป้องหญิงสาว ยกเว้นตอนที่ลอร์ดของพวกเขาอยากจะทำลายเธอ เราก็สาบานตนในงานแต่งงานต่อหน้าเทพพระบิดาแล้วก็เทพพระมารดา แต่ทำไมลอร์ดถึงผิดคำสาบานได้ จริงที่ลอร์ดหลายคนโดยเฉพาะลอร์ดในแดนเหนือก็อาจจะไม่พอใจ แต่หญิงสาวทุกคนจะขอบคุณเรา รวมถึงพ่อแม่ของพวกเธอด้วย เซปตันบาร์ก็มั่นใจว่าศาสนาจักรจะต้องพอใจแน่นอน พอบาร์พูดจบ เจเฮริสก็ยกมือขึ้นยอมแพ้ค่ะ ในที่สุดก็มีการออกกฎหมายยกเลิกสิทธิ์แห่งคืนแรก หลังจากนั้นพรหมจรรย์ของหญิงสาวก็จะต้องเป็นของสามีของเธอเท่านั้น ไม่ว่าทั้งสองจะแต่งงานกันต่อหน้าเซปตันของศาสนาเดอะเฟธหรือต่อหน้าฮาร์ทรีของเทพองค์เก่า ชายหรือลอร์ดคนใดที่ยังพาตัวภรรยาของคนอื่นไป จะให้ถือว่ามีความผิดฐานข่มขืน การออกกฎหมายทั้งสองอย่างที่ถูกผลักดันโดยควีนอลิแซนก็ยิ่งทำให้เธอเป็นที่รักในหมู่ชาวบ้าน โดยเฉพาะในหมู่หญิงสาวที่โดนกดขี่มาตลอดค่ะ สังเกตได้ว่าควีนเรนิสมีสิทธิ์สร้างกฎหมาย แต่อลิแซนไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเรนิสกับวิเซเนียตอนที่พิชิตเวสเทอรอสมาได้เนี่ยมีบทบาทพอๆกับเอกอนเลย คือถ้าเอกอนไม่ได้สองคนนี้ก็น่าจะยึดครองไม่สำเร็จ ส่วนการปกครองนะคะ ทั้งเรนิสและวิเซเนียก็ช่วยเอกอนผู้พิชิตปกครองกันจริงจังมาก ก็คือสามารถนั่งบัลลังก์เหล็ก ตัดสินเรื่องราวต่างๆ เกือบจะเทียบเท่าได้กับเอกอนเองเลย เป็นราชินีสองคนที่มีอำนาจมากๆค่ะ อย่างที่จะบอกไปตอนต้นนะคะ เอกอนผู้พิชิตเนี่ยปล่อยให้ลอร์ดต่างๆใช้กฎหมายของตัวเองได้อย่างอิสระตามที่เคยทำมาก่อน ก็แยกตามพื้นที่กันไปเลย เพราะฉะนั้นกฎหมายของแต่ละแคว้นก็จะไม่เหมือนกัน จน ห้าสิบ ปีผ่านไป คนที่ตัดสินใจรวบรวมกฎหมายให้เป็นหนึ่งเดียวก็คือ คิงเจเฮริส ที่รักของจ๊อบค่ะ เจเฮริสบอกว่า เจ็ดอาณาจักรมีกษัตริย์แค่องค์เดียว ก็ถึงเวลาแล้วที่จะมีกฎหมายแค่กฎเดียวเช่นกัน การสังคายนากฎหมายก็ไม่ได้เป็นภารกิจเล่นๆนะคะ แค่รวบรวมแล้วก็ศึกษากฎหมายเดิมอย่างเดียวก็ใช้เวลาไปแล้ว สอง ปี แล้วก็ใช้เวลาอีกเป็น สิบ สิบ ปีในการแก้ไข โดยคนที่มีส่วนในการแก้มากที่สุดก็คือเซปตันบาร์ธ คนสนิทของเจเฮริส จนได้ออกมาเป็นกฎหมายฉบับรวมของชาวเวสเทอรอสในที่สุดค่ะ การลงโทษตามกฎหมายก็มีอยู่หลายรูปแบบนะคะ เช่น หัวขโมยใช้มือหยิบของ ก็จะถูกลงโทษด้วยการตัดมือบ้าง ตัดนิ้วบ้าง อย่างเซอร์ดาวอสซีเวิร์ดนะคะ ถึงแม้จะทำความดีแต่มีความผิดฐานเป็นนักลักลอบขนของเถื่อน ก็ถูกสแตนิสบาราเทียนลงโทษด้วยการตัดนิ้ว คนที่มีความผิดฐานข่มขืน ก็อาจจะถูกตอนหรือว่าถูกฆ่าทิ้ง คนที่ลักลอบค้าทาสก็จะต้องถูกฆ่าทิ้งเหมือนกันนะคะ อย่างจอร่ามอร์มอนเนี่ยจริงๆแล้วเน็ดสตาร์ก็กำลังจะไปจัดการ แต่ว่าจอร่าหนีไปฝั่งเอซอสซะก่อนก็เลยรอดมาได้ และที่ร้ายแรงไปกว่านั้นค่ะ กบฏที่แข็งขืนต่อราชสำนักก็ต้องถูกฆ่าทิ้งนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าไม่อยากถูกฆ่าก็สามารถขอเข้าร่วม Night's Watch ที่ The Wall ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น Night's Watch อะส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีความผิดรุนแรงกันทั้งนั้นนะ ก็คือไปเถื่อนแข่งกับคนเถื่อนแถวๆนั้นแหละ อ๋อ ถ้าสาบานตนเป็น Night's Watch แล้ว กลับหนีออกมาอย่าง Night's Watch คนแรกที่เราเห็นใน Game of Thrones ซีซั่นหนึ่ง episode หนึ่งเลย โทษก็คือประหารค่ะ การตั้งกฎหมายใหม่ แก้ไขหรือว่ายกเลิกกฎหมายในเวสเทอรอส จะว่าเป็นเรื่องง่ายก็ง่ายนะคะ กษัตริย์ก็ตัดสินใจได้เลยไม่ต้องรอให้ใครมาโหวต แต่ว่าความง่ายในการเปลี่ยนกฎหมายนี้มันก็เป็นดาบสองคมนะ ถ้าเป็นกษัตริย์ที่ดีแบบเจเฮริส ราชินีที่ดีแบบอลิแซน ที่เงี่ยหูฟังเสียงของประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆ แล้วก็ช่วยแก้ไขกฎหมายให้ชีวิตความเป็นอยู่มันดีขึ้น มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ถ้าเป็นกษัตริย์แบบเมกอ เอะอะก็จะฆ่าทิ้งอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เป็นอันตรายมากๆ สามารถแก้กฎหมายทุกอย่างให้เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองต้องการได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในเวสเทอรอสค่ะ